สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบปะกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะสำหรับที่เฮาได้คุยกันมาเป็นมหากาพย์นะครับ เรื่องบ้านนะครับ สามหลังนี้ พอดีว่าหลังจากที่เฮาได้สั่งให้ช่างชุดนี้หยุดนะครับ กะทางเจ๊เล็กนะครับ ก็ได้ว่าจะหาช่างชุดใหม่เข้ามานะครับ แต่เมื่อผ่านไป 3 มื้อนะครับ เฮากะถามทางเจ๊เล็กไปอีกรอบนึงนะครับ กะยังบ่มีช่างเข้ามานะครับ เฮาก็เลยคุยกับทางเจ๊เล็กนะครับว่าขอใช้ช่างของเรานะครับ เข้ามาดูแลงานต่อนะครับ กะตกลงปลงใจพูดคุยกันนะครับ เรื่องค่าเสียหายนะครับ ทางเจ๊เล็กก็จะขอจ่ายส่วนของค่าของนะครับ ที่จะทำต่อจากนี้นะครับ แล้วก็ค่าแรงสิเป็นจั่งใด ทางเจ๊เล็กก็สิดูแลรับผิดชอบให้นะครับ เพราะว่าช่างเจ๊เล็กบ่มีนะครับ ต้องไปเก็บงานทางโดม ก็เลยบ่มีช่างมาเก็บงานทางนี้ให้นะครับ ก็เลยได้ใช้บริการของพ่อใหญ่พุงโลนะครับ เฮาสิใช้บริการของพ่อใหญ่พุงโล พ่อใหญ่มีแต่พุงนะครับ ซึ่งเป็นไผไปบ่ได้ครับ พ่อใหญ่พุงโลมีคนเดียวครับ ย่างไปพุงสินำหน้าไปก่อนนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นเพิ่นไปทางใดมาทางใด มื้อนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาเลย ถามกินบักทุเรียนก็หายไปเลย มื้อเช้ามาฮอดมาเว้าพื้นเขา เป็นจั่งใดล่ะ <laughs> โอ้ นี่ นี่ โอ้ย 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 ลูกน้องเพิ่น ลูกน้องเพิ่น นี่ นี่ พี่น้อง นี่ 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 ลูกน้องพ่อใหญ่พุงโล ไสพ่อใหญ่พุงโลอยู่ไส บ่ โอ้ย ออกสามสี่ข่าวพุ้นตั๊ว พ่อใหญ่ช้างไปเว้าพื้นลาวนะครับ บ่าวโทนบ่ฮู้ บ่าวโทนนอนนา <laughs> เพิ่นแคปเอาช่วงที่กำลังเว้าพื้นพร้อมพุ้นตั๊ว คักขนาด อุ่มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ข่าวด่วนครับทุกคน เนี่ย เสียงนี่ อย่าสิด่วนดูหลายเด้อ ข่อยสะดุ้ง เอฟซีว่า อย่าด่วนดูหลาย ข่อยเลื่อนไป ข่อยสะดุ้งตื่นว่าซั่น <laughs> ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ให้ทางศรีสะเกษสร้างบ้านมารับช่วงต่อนะครับ ทางศรีสะเกษสร้างบ้านก็จะได้แก้ไขตั้งแต่โครงสร้างเลยนะครับ ว่าจะเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้เป็นสามห้องนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดห้องครัวต่อออกไปหั่นนะครับ แต่ว่าพอดี เฮากะเปลี่ยนแผนนะครับ ห้องนี้จะใช้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องนี้จะใช้เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็อีกสองห้องจะเป็นห้องสต็อกของนะครับ ห้องพักผ่อนนะครับ นี่ FC หลายคนว่าห้องน้ำใครเขาใช้เสาเหล็กทำ ก็คือผมก็บ่ฮู้ครับ ผมก็เพิ่งเห็นคือกันนี่แหละครับ <laughs> เป็นช่างชุดประหยัดนะครับ ช่างชุดนี้เขาประหยัดนะครับ เนี่ย เห็นบ่ เสาเหล็กมันจั่งสิมั่นคงแน่นหนาถาวร เนี่ย พุ้น สองทองไปหากินอยู่ต้นบกม่วงพุ้น เดี๋ยวดูต่อครับพี่น้องว่าทางศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นจะแก้ไขงานจั่งใดเนาะครับเนาะ เพิ่นจะมีการเริ่มแก้ไขตั้งแต่ช่วงใด แล้วก็เพิ่นจะนำช่างเข้ามามื้อใดนะครับ เพราะว่างานเฮาต้องการเร่งด่วนคือกันนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้ว เฮาต้องการหลังคา เฮาต้องการประตูหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะฉาบทาสีปูกระเบื้องต่อไปครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเฮาบ่สามารถสต็อกของได้นะครับ พ่อๆ แม่ FC คือต้องการเสื้อ ต้องการของที่ระลึกเยอะมากนะครับ แต่ว่าเฮาบ่มีของสต็อก เฮาก็บ่กล้าสั่งมาสต็อกนะครับ เฮาบ่มีห้องเก็บของนะครับ เฮาบ่กล้าสั่งของมาสต็อก เพิ่นก็ได้แต่รอนะครับ รอของนะครับ จากเฮาก็ต้องสั่งทางร้านตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมานะครับ มันก็ใช้เวลารอ 10 ถึงกับ 2 สัปดาห์นะครับ มันก็ด้น เฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นได้นะครับ อยากให้ได้เสื้อ อยากให้ได้ของที่ระลึกนะครับ
ทีนี้มาพร้อมกำแพงใช่ไหมเจ้านี้ นี่ยืนยันจากน้องนายเรียบร้อยแล้วนะครับ
รอติดตามนะครับ ช่างชุดใดจะเข้า แต่ว่าช่างพวกจั่งซี้มีแต่เจ๊จำปีครับพี่น้อง ที่เด็ดของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ชุดมาตรฐานคือช่างเจ๊จำปีนะครับ นี่ รอติด เพิ่นสิเข้ามาเริ่มต้นจากจุดใดนะครับ เนื่องจากเราได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะให้ทางพ่อใหญ่พุงโลนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านรับช่วงต่อนะครับ เดี๋ยวกับไอ้ข่าวด่วนเอาไปเว้าอีกนี่ ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อใหญ่ช้างไต้อึ่งได้ 3 กิโลจั่งซี้นะ บ่มีบ่โมเมนต์แบบนี้ <laughs> รอติดตามรับชมนะครับ ก็คือถ้าแม่นมันเฮ็ดแล้วนะพี่น้อง หลังคา เพิ่นก็สิเอาสเปคใหม่นะครับ เฮ็ดแบบใหม่ อาจสิได้รื้อเฮ็ดใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า หรือสิเป็นการเสริมจั่งใดก็รอติดตามครับ บ่าวโทนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะแก้ไขจั่งใดนะครับ แต่ว่างานแก้งานรับช่วงต่อนี่ ราคามันก็จะค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ หัวหน้าช่างศรีสะเกษสร้างบ้านกำลังคุยกับแม่หน่อยนะครับ เรื่องราคา แต่ว่าเจ๊เล็กก็จะร่วมรับผิดชอบด้วยนะครับ เรื่องค่าของ ค่าหลังคา ค่าเหล็ก ค่าปูน ค่าทราย ค่าอิฐ ค่าอิหยังพวกนี้นะครับ เพราะว่าเฮาก็ถือว่าจ่ายเงินไปหลายพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับงานรับเหมาสามหลังนี่นะครับ นี่เป็นงานสามหลังครับ หลังคาเดียว สามห้องหลังคาเดียวนะครับ นี่ อ่ะ กะถ้ามีช่างเข้ามามันก็สิเริ่มเห็นอนาคตนะครับ เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นอนาคตต่อไปนะครับ แต่ว่าเฮารอช่างมา 3 มื้อ 4 มื้อ เฮาก็ยังบ่เห็นช่างเข้ามานะครับ บ่มีช่างเข้ามานะครับ ทางผู้รับเหมาก็เงียบมิดซีดีนะครับ ส่วนทางเจ๊เล็กนะครับ ก็ได้ให้คำตอบกับแม่หน่อยไปแล้วว่า ไม่มีพนักงานเข้านะครับ ไม่มีช่างเข้า หาช่างเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็เลยขอ แม่หน่อยก็เลยว่ากะซั้นเดี๋ยวแม่หน่อยสิให้คนมาตัดรับต่อนะครับ ทางเจ๊เล็กก็เลยขอรับผิดชอบนะครับ บ่ถิ่มบ่ปานะครับ บ่ได้ถิ่มไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าเบิกเงินไปแล้วนะครับ บางส่วนเนาะ ก็ตามสมควรล่ะครับ ของบริษัทเพิ่นเนาะครับ ที่สิซอยดูแลรับผิดชอบได้นะครับ พี่น้อง อ่ะ กะเบิ่งๆกันไปครับ ให้กำลังใจกันไปเนาะครับ สำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ ฝากพ่อพี่น้อง FC ครับ เป็นกำลังแรงใจ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ